ส่วนคนละครึ่งพลัสวันนี้ ทะยานไปสู่ สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
โอ้โฮ
วงเงินจับจ่ายใช้สอยแล้ววันนี้เป็นวันแรกสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่
อ๋อ โดยใช้คนละครึ่ง
โอ้โหนี่แต่ละคนนะรีวิวกันโอ้ได้แล้วสั่งคนละครึ่ง plus
<chuckles>
นะได้กินแล้ว
ค่ะ <chuckles> สะดวกเหลือเกิน <laughs>
เริ่มใช้กัน นี่ดูบรรยากาศนะโอ้โหรีวิวคือทำให้คนคึกคักมีกำลังใจแล้วเงินมันหมุนไง
เออใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคนเขาจึงเรียกร้องกันว่าทำไมไม่ทำนะตั้งแต่นานแล้วแต่พอนายกนั่นหนูขึ้นมาก็จัดซะเลย
ค่ะ
แล้วแถมมีเฟสสองด้วยเนี่ยวันนี้วันแรกนะดีโรลี่หลายคนก็รีวิวกันอุตลุดเลยรีวิวด้วยการสั่งมากินจริง
<chuckles> สะดวกสุดๆ
สั่งมากินจริง เออ
เออพลัสมา
ใครยังไม่ได้เริ่มใช้นะผมว่าอันเนี้ยเอาได้เลยจัดได้เลย
ค่ะ
นะเพราะว่ามีอยู่ประมาณล้านกว่าคนนะที่ยังไม่ได้เริ่มใช้ต้องเริ่มภายในวันที่สิบเอ็ดนะ
อา ใช่ ต้องเปิดสิทธิ์นะ
อ่าต้องอะไรนะเปิดซิงเหรอเขาเรียกไม่ใช่
เปิดสิทธิ์ เปิดสิทธิ์เปิดสิทธิ์
เปิดสิทธิ์
<chuckles> ไม่ใช่เปิดซิง
เนี่ยอันนี้ food delivery นะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้วันแรกนะสั่งอาหารผ่าน food delivery สั่งได้จนถึงสามทุ่ม
ใช่ค่ะ หกโมงเช้าถึง
นะ
สามทุ่ม
เนี่ยเริ่มแล้ววันนี้นะแล้วก็สำหรับยอดการจับจ่ายใช้สอย food delivery วันแรกนะจนถึง
อือฮึ
เวลา ยังไม่หมดเวลาทั้งหมดแต่วันแรกเนี่ยจ่ายไปแล้วห้าล้านกว่าบาท
โอ้โฮ
เฉพาะ food delivery นะวันแรกฮะ
ค่ะ เป็นเงินที่รัฐจ่าย สองล้านห้าแสน กว่าบาท
ครับ
แล้วก็เงินที่ประชาชนจ่ายอีกประมาณ สองล้านห้าแสน กว่าบาท
มีสั่งทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน
อื้อฮือ
นะได้รับประทาน ผ่านคนละครึ่ง plus Food Delivery
สะดวก
ไม่ว่าเป็น ไลน์ แมน Grab Shopee Food Robinhood นี่เขาเก็บสถิติได้หมดเห็นไหม
เออ
ว่ายอดไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ไปที่ ไลน์ แมน แสดงว่าร้านค้าเนี่ยเลือกผูกกับ ไลน์ แมน เยอะ
เออ ไลน์ แมน เยอะ
นะแล้วนายกนั่นหนูฮะเชิญชวนใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสผ่าน Food Delivery ตั้งแต่ เจ็ด พฤศจิกายนคือวันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ค่ะ
นะก็มี step มีขั้นตอนตามนี้ฮะ ก็ไปทดลองดูได้
ค่ะ
ส่วน เก้า วันที่ตัวเลขใช้ไปแล้วเนี่ยกว่า สองหมื่น ล้านเนี่ยนะครับยอดใช้จ่าย ร้านค้าที่เข้าร่วมตอนนี้ แปดแสนหกหมื่นแปดพัน กว่า ร้านค้า
อื้อฮือ
นะแล้วก็ยอดใช้จ่าย สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ค่ะ
นะเป็นยอดเงินที่ประชาชนจ่าย หนึ่งหมื่น กับอีก สิบสาม ล้านบาท
อันนี้ที่รัฐจ่าย
เงินที่รัฐจ่าย หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน นี่แล้ววันนี้รองนายกรัฐมนตรีคลังเอกนิติ นะวันนี้ให้สัมภาษณ์ คนละครึ่งพลัสเฟสสอง นะยืนยันว่า นะจะเป็นไปตามที่นายกประกาศนะก็คือ ก่อนยุบสภา นะแล้ววันนี้นายกก็มีเอกสารยืนยันนะไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีการตรวจสอบยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ลงนามเอาไว้
ค่ะ
ยุบสภาไม่เกินสี่เดือน
ค่ะ
นะส่วนเรื่องการตรวจสอบทางการเมืองพร้อมชี้แจง
อือฮึ
แต่ต้องดูด้วยเจตนาคืออะไรที่ไปยื่นตรวจสอบเนี่ย
แก้แค้นหรือเปล่า?
นะนี่ก็คร่าวๆวันนี้ตามเวลาที่ เรามีในรายการนี้
ค่ะ